ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ไอ คิว ต่ำ ถังเซียวยี่ เมื่อเห็นชายหนุ่มคนนี้ท่าทีของผู้หญิงทั้งสองก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย หงเหยาหลานเหยาเจ้าทั้งสองเป็นพี่น้องตาบอดหรือไง เจ้าไม่ต้องการรางวัลก้อนโตแต่เจ้ากลับยืนกรานที่จะขายเครื่องรางที่พังของเจ้า ถังเซียวยี่พูดด้วยความดูถูกพร้อมกับเขย่าพัดพับของเขา คุณถังคุณหมายความว่ายังไง หงเหยาถาม คุณไม่รู้จักคนนี้เหรอ ถังเสี่ยวยี่ถาม หงเหยาและหลานเหยาส่ายหัวพวกเขาไม่รู้จักเฉินผิงแต่เนื่องจากอาณาจักรของเฉินผิงนั้นต่ำและหน้าตาของเขาไม่คุ้นเคย พวกเขาจึงมาขายเครื่องรางอำพรางให้กับเขา ไม่น่าแปลกใจ ถังเซียวยี่ยิ้มเล็กน้อย ชายผู้นี้ชื่อเฉินผิงและเขาคือคนที่ตระกูลหัวตามล่าด้วยหินนางฟ้าสองแสนก้อน หินนางฟ้าสองแสนก้อน สองสาวพี่น้องหงเหยาและหลานเหยาสบตากัน ดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ คุณถังคุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม เขาซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนระดับสามในอาณาจักรมหายานจะมีค่าถึงสองแสนหินนางฟ้าได้อย่างไร หลานเหยาถามด้วยความสงสัย ใครกันวะที่มีเวลามาล้อเล่นกับเธอ อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่ตระกูลหัวพูดฉันไม่สนใจว่าเขาอยู่ระดับไหน พวกเธอสองคนออกไปจากที่นี่ซะถ้าพวกเธอทำให้ฉันไม่พอใจผู้ชายของฉันไม่ได้แตะต้องผู้หญิงมานานแล้ว ถังเซียวยี่พูดกับน้องสาวทั้งสอง คุณถังอย่าโกรธไปเถอะไปกันเถอะ หงเหยารีบดึงน้องสาวของเธอและยิ้มขอโทษ แต่ทันทีที่น้องสาวทั้งสองหันหลังเพื่อจะออกไป ก็มีลูกบอลแสงหลายสิบลูกถูกโยนออกจากมือของพวกเธอ ลูกบอลแสงเหล่านี้ระเบิดออกมาด้วยแสงที่แวววาวและเกิดการระเบิดขึ้นหลายครั้งในทันที ถังเซียวยี่ถูกจับได้โดยไม่ทันตั้งตัวจากการโจมตีอย่างกระทันหันนี้และถอยกลับอย่างรวดเร็ว รีบหน่อยสิคุณยังรอที่จะตายที่นี่อยู่อีก เหรอ หงเหยาดึงเฉินผิงขึ้นและหนีไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันหลานเหยาก็วางเครื่องรางปกปิดตัวไว้บนตัว เฉินผิงเพื่อซ่อนมนต์มหายใจของเขาเพื่อป้องกันไม่ให้ถังเสี่ยวยี่และคนอื่นๆตามมาทันเขา ไอ้เวรเอ๋ยไล่ตามมันไป ถังเซียวยี่โกรธมากและไล่ตามเขาไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับลูกน้องของเขา หงเหยาและหลานเหยาจับเฉินผิงวิ่งไปครึ่งชั่วโมงจนกระทั่งเครื่องรางอำพรางบนร่างกายของพวกเขาหมดฤทธิ์ จากนั้นพวกเขาจึงหยุดหายใจ ชายทั้งสองรีบหยิบยาออกมาสองสามเม็ดเพื่อเติมพลัง ในขณะที่เฉินผิงมองดูพวกเขาด้วยความประหลาดใจ ทำไมพวกคุณสองคนถึงต้องการช่วยฉัน เฉินผิงถามด้วยความงุนงง ไม่มีเหตุผล หงเหยาพูดหลังจากหายใจเข้าสองครั้ง พวกเราพี่น้องมีน้ำใจมากคุณจะขอบคุณพวกเราอย่างไร หลานเหยาถาม ใจดีเหรอ เฉินผิงยิ้ม คุณใจดีแต่ยังบังคับซื้อและขายและรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า หลานเหยาจ้องมองเฉินผิง บังคับซื้อและขายก็ดีพอแล้วแต่คุณเห็นคนที่ต้องการฆ่าคุณโดยตรงเพื่อรับรางวัล พี่สาวของคุณไม่ได้ช่วยฉันเพื่อรับรางวัลด้วยตัวเองเหรอ เฉินผิงหัวเราะ เมื่อท่านได้เห็นแล้วพวกเราพี่น้องจะไม่พูดอ้อมค้อม ฉันไม่เคยคิดว่าผู้ฝึกฝนระดับสามของอาณาจักรมหายานอย่างท่านมีค่าเท่ากับหินนางฟ้าสองแสนก้อน ฉันไม่รู้ว่าสมองของตระกูลหัวเป็นสนิมหรือมีหินนางฟ้ามากเกินไปและไม่มีที่ให้ใช้ แต่ไม่ต้องกังวลฉันจะลงมืออย่างรวดเร็วและจะไม่ปล่อยให้ท่านต้องทนทุกข์ หงเหยาจ้องมองเฉินผิงและพูดเพื่อปลอบใจเขา เฉินผิงมองดูพี่น้องฝาแฝดตรงหน้าเขาแล้ววอดหัวเราะไม่ได้ ผู้หญิงสองคนนี้มีความฉลาดอยู่บ้างแต่ไม่มากนัก คุณหัวเราะอะไรคุณไม่กลัวความตายเหรอ หลานเหยาถาม ฉันหัวเราะเยาะปัญหา ไอ คิว ของคุณ เฉินผิงกล่าว อะไรนะเจ้ากล้าหัวเราะเยาะพวกเราเหรอ หลานเหยาชี้ดาบในมือไปที่เฉินผิง ใช้สมองของคุณดูสิตระกูลหัวมีหินนางฟ้ามากเกินไปหรือสมองของพวกเขาเป็นสนิมกันแน่ พวกเขาใช้หินนางฟ้าสองแสนก้อนเพื่อฆ่าฉัน ผู้ฝึกฝนมหายานระดับสาม พวกเขาไม่สามารถส่งผู้อาวุโสมาฆ่าฉันแบบสบายๆได้เลยหรือไงทำไมพวกเขาถึงต้องการคำสั่งฆ่าและหินนางฟ้าสองแสนก้อนด้วย เฉินผิงกล่าว บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไม่เคยได้ยิน ดวงตาของหงเหยาหันมาและเธอกล่าวอย่างครุ่นคิด ถูกต้องแล้วทำไมตระกูลหัวไม่ทำมันเองล่ะ เพราะว่าตระกูลหัวรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะฆ่าฉัน เพราะฉันมีคนอยู่ข้างหลังฉันและพวกเขาไม่กล้าที่จะล่วงเกิน ดังนั้นพวกเขาจึงเสนอรางวัลและให้คนอื่นทำ เฉินผิงอธิบาย คุณมีคนอยู่ข้างหลังคุณไหม คนที่อยู่ข้างหลังคุณแข็งแกร่งกว่าตระกูลหัวหรือเปล่า หลานเหยาถาม เฉินผิงยกมุมปากขึ้น ครอบครัวหัวเล็กๆสามารถถูกทำลายได้ด้วยการโบกมือของเขา บ้าเอ๋ยทำไมฉันถึงไม่เชื่อว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลังคุณ บอกฉันมาสิว่าใครเป็นผู้สนับสนุนคุณ หลานเหยาไม่เชื่อว่านักฝึกฝนระดับสามในอาณาจักรมหายานจะมีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งได้ ผู้สนับสนุนของฉันก็คือตัวฉันเอง เฉินผิงชี้ที่ตัวเองแล้วพูด เจ้ากล้าเล่นตลกกับพวกเราพี่น้อง ข้า หลานเหยาคิดว่าเฉินผิงเล่นตลกกับพวกเธอ ดังนั้นเธอจึงเกือบจะฆ่าเฉินผิงแล้ว แต่ในขณะที่เขากล้าที่จะลงมือเขาก็รู้สึกถึงรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัวกำลังกดทับเขาอยู่ มาดูกันว่าคุณจะวิ่งหนีได้อย่างไร ถังเซียวยี่เข้ามาอย่างโกรธจัดจากนั้นก็ต่อยเฉินผิงและน้องสาวทั้งสอง สภาวะสูงสุดของระดับที่เก้าของอาณาจักรมหายานทำให้หมัดนี้เต็มไปด้วยออร่าแห่งการทำลายล้างโลก หงเหยาและหลานเหยาตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้ แต่ก็สายเกินไปที่จะหลบหนีแล้ว ทั้งสองคนมีสีหน้าสิ้นหวัง พวกเขารู้ดีว่าวันนี้ไม่มีทางหนีออกไปได้ พับ ทันใดนั้นร่างของถังเสี่ยวยี่ก็แข็งค้างและเขาก็ร่วงลงมาจากกลางอากาศอย่างรวดเร็ว ถังเซียวยี่เบิกตากว้างและจ้องไปที่หน้าอกของเขาอย่างว่างเปล่า มีอยู่ช่วงหนึ่งดาบได้แทงเข้าไปในหน้าอกของถังเซียวยี่ ดาบสังหารมังกร น้องสาวทั้งสองตกตะลึงเพราะพวกเธอไม่เห็นชัดเจนว่าดาบออกมาได้อย่างไร เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้ติดตามทั้งสองที่อยู่เบื้องหลังถังเซียวยี่ก็ระเบิดพลังอันน่าสะพรึงกลัวออกมาทันทีและยืนทางซ้ายและขวาของถังเซียวยี่ ทั้งสองคนมีพละกำลังระดับแรกของอาณาจักรอมตะ เมื่อพวกเขาเห็นถังเซียวยี่ถูกดาบแทง คิ้วของพวกเขาขมวดเข้าหากัน ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาพวกเขาไม่สามารถคิดออกเลยว่าดาบนั้นสามารถเจาะร่างของนายน้อยของพวกเขาได้อย่างไร สหายเต๋าเฉินพวกเรามาจากนิกายถังและนี่คือท่านชายน้อยแห่งนิกายถังของเรา พวกเราหวังว่าท่านจะช่วยท่านชายน้อยของเราได้ นักฝึกฝนคนหนึ่งพูดกับเฉินผิงโดยกำหมัดแน่น ความสามารถในการเจาะร่างของถังเสี่ยวยี่ด้วยดาบในทันทีต่อหน้าต่อตาพวกเขา ความแข็งแกร่งของเฉินผิงไม่สามารถถึงระดับที่สามของอาณาจักรมหายานตามที่เขาเปิดเผยได้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นถังเซียวยี่ยังอยู่บนจุดสูงสุดของระดับที่เก้าของอาณาจักรมหายาน เป็นไปได้อย่างไรที่ดาบจากผู้ฝึกฝนมหายานระดับที่สามารถจะเจาะทะลุร่างกายของเขาได้ คำอธิบายเดียวตอนนี้คือเฉินผิงซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาไว้ นิกายถัง เฉินผิงส่ายหัว ไม่เคยได้ยินเลย ซอวบ ดาบสังหารมังกรกลับมาอยู่ที่มือของเฉินผิง แต่ร่างของถังเซียวยี่ก็ถูกตัดเป็นสองท่อนทันที ทั้งวิญญาณและร่างกายของเขาถูกทำลาย ในเวลาเดียวกันกระเป๋าเก็บของบนตัวของถังเสี่ยวยี่ก็บินไปอยู่ในมือของเฉินผิงด้วย เขาเป็นนายน้อยจากตระกูลที่ร่ำรวยจริงๆ เขามีของดีมากมาย เฉินผิงมองดูถุงเก็บของแล้วจึงพูดกับพระสงฆ์นิกายทั้งสององค์ ยินดีให้คุณล้างแค้นให้กับนายน้อยของคุณ พระสงฆ์นิกายทั้งสององค์มองหน้ากัน แต่ไม่มีใครกล้าขยับ ยิ่งเฉินผิงแสดงท่าทีเช่นนี้มากเท่าไหร่ ทั้งสองคนก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเท่านั้น ชายทั้งสองได้แต่จ้องมองเฉินผิง โดยที่มือของพวกเขากำแน่นรัศมีแห่งความหวาดกลัวแผ่ออกมาจากร่างกายของพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆเลย ดาบที่เพิ่งจะทิ้งให้พวกเขาทั้งสองยังคงมีความกลัวหลงเหลืออยู่ ทั้งคู่ล้วนเป็นปรมาจารย์แห่งอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะ แต่พวกเขากลับไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเฉินผิงเคลื่อนไหวอย่างไร เดิมที่ฉันคิดว่าด้วยทักษะของถังเสี่ยวยี่แม้ว่าเขาจะไม่สามารถคู่ต่อสู้ของเฉินผิงได้เขาก็ไม่สามารถถูกฆ่าได้ทันที ตราบใดที่สถานการณ์ยังไม่เหมาะสมพวกเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ใครจะรู้ว่าถังเซียวยี่ถูกเฉินผิงฆ่าทันที ในที่สุดตอนนี้พวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตระกูลหัวจึงเสนอรางวัลหินนางฟ้าสองแสนก้อนเพื่อฆ่าเฉินผิง ความแข็งแกร่งแบบนี้มีค่ามากกว่าสองแสนตำลึง หลังจากจ้องมองเฉินผิงสักครู่พระสงฆ์นิกายถังทั้งสองก็สลายรัศมีของตนไปอย่างช้าๆหันกลับมาแต่ละคนยอกลางของถังเซียวยี่ขึ้นครึ่งหนึ่งและหายลับไปในท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหลียนซานเหมิน จนกระทั่งพระสงฆ์นิกายทั้งสองรูปออกไปสองสาวพี่น้องหงเหยาและหลานเหยาจึงถอนหายใจด้วยความโล่งใจและล้มลงกับพื้นทันที ออร่าของพระภิกษุสององค์จากอาณาจักรอมตะเมื่อกี้นี้ทำให้ทั้งสองพี่น้องทนไม่ได้อย่างมาก ขณะนี้ทั้งสองคนแทบจะหมดแรงแล้ว เฉินผิงหันกลับมามองน้องสาวทั้งสองด้วยดวงตาที่สงบนิ่งราวกับน้ำ ยิ่งเฉินผิงสงบมากเท่าไรน้องสาวทั้งสองก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเท่านั้น คุณเฉินฉัน เราผิดไปแล้วโปรดอภัยให้เราด้วยเราเต็มใจที่จะมอบทรัพยากรทั้งหมดที่เรามี หลานเหยาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปใบหน้าของเธอซีดเผือกร่างกายของเธอสั่นเทาและเธอดูน่าสงสาร ถ้าคุณเฉินไม่ให้ความสำคัญกับทรัพยากรของเรา พวกเราพี่น้องก็สามารถให้ร่างกายของเราเพื่อความบันเทิงของเขาได้ พวกเราเป็นพี่น้องฝาแฝดและสามารถมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับคุณเฉินได้ หงเหยากระพริบตาโตและพูดจีบเฉินผิงไม่หยุด ไม่สนใจ เฉินผิงพูดแล้วหันหลังกลับแล้วจากไป พี่สาวคนไหนหรือเปล่าเฉินผิงไม่สนใจเลยตอนนี้ อย่างไรก็ตามเขามีผู้หญิงอยู่ไม่น้อย เฉินผิงหันหลังแล้วเดินออกไปซึ่งทำให้พี่สาวทั้งสองประหลาดใจมาก พี่สาวทั้งสองมองหน้ากันจากนั้นก็ลุกขึ้นและไล่ตามเฉินผิง คุณเฉินรอสักครู่ หงเหยาตะโกน อะไรนะพี่สาวทั้งสองยืนกรานให้ฉันนอนกับเธอเหรอ เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อย หงเหยาหน้าแดงและส่ายหัว หน้าตาของพี่สาวเราไม่ได้อยู่ในสายตาของนายเฉินอย่างแน่นอน เราแค่อยากเตือนนายเฉินว่าคนที่คุณเพิ่งฆ่าไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาคุณอาจไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ฉันไม่ได้เพิ่งพูดไปเหรอนิกายถังอะไรนายน้อยคนไหน เฉินผิงกล่าว ถ้าอย่างนั้นคุณเฉินก็คงไม่รู้แน่ชัดว่านิกายถังคืออะไร หงเหยากล่าว ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามหากเขาต้องการฆ่าฉันเขาจะต้องตายไม่สำคัญว่าราชาแห่งสวรรค์จะมาหรือไม่ นี่คือกฎของฉัน เฉินผิงกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อน้องสาวหงเหยาและหลานเหยาได้ยินดังนั้น พวกเธอก็เหงื่อแตกพลั่กคิดว่าพวกเธอแค่ต้องการหลอกเฉินผิงเท่านั้น และไม่ได้ต้องการฆ่าเขาจริงๆ ไม่อย่างนั้นน้องสาวทั้งสองคงกลายเป็นศพไปแล้ว คุณเฉินชายคนนั้นชื่อถังเซียวยี่เขาเป็นลูกชายของตระกูลถังแม้ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลถังจะไม่ได้ยอดเยี่ยมที่สุดแต่ก็ไม่ควรประเมินต่ำไปพวกเขายังมีตำแหน่งในนิกายเต๋าและมีสิทธิ์มีเสียง หงเหยาแนะนำตระกูลถังให้เฉินผิงรู้จัก ตระกูลถังเทียบกับตระกูลฮั่วในเรื่องความแข็งแกร่งเป็นอย่างไรบ้างเฉินผิงถาม ตระกูลถังนั้นโดยธรรมชาติแล้วไม่ดีเท่ากับตระกูลฮั่วแต่พวกเขาก็คงไม่ตามหลังมากนัก หงเหยากล่าว ฉันไม่ได้กลัวตระกูลฮัวด้วยซ้ำดังนั้นตระกูลถังจึงไม่เป็นอะไรเฉินผิงยิ้ม หงเหยาตกตะลึงและดูเขินอายเล็กน้อยคุณเฉินแม้ว่าตระกูลถังจะไม่เก่งเท่าตระกูลฮัวแต่ถึงแม้จะรวมสามตระกูลเข้าด้วยกันตระกูลฮัวก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ สามตระกูลรวมกันเฉินผิงตกตะลึงและไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร ท่านเฉินนิกายทั้งสามเชื่อมโยงกันเนื่องจากการแต่งงานข้ามสายเลือดนิกายทั้งสามจึงรวมกันเป็นหนึ่ง ดังนั้นเราจึงเรียกพวกเขาว่านิกายทั้งสามมาโดยตลอดนิกายถังเป็นหนึ่งในนั้นและนิกายเฉียนด้วยผู้คนในนิกายเฉียนล้วนรู้จักเทคนิคการทำนายและนิกายพยากรณ์ส่วนนิกายอื่นคือนิกายหลิงซึ่งสิ่งที่ชอบที่สุดคือการเลี้ยงสัตว์วิญญาณ หลานเหยาขัดจังหวะและอธิบายให้เฉินผิงฟัง ประตูทั้งสามนี้เมื่อรวมกันแล้วเทียบกับเมืองสุริยันจันทราได้อย่างไร เฉินผิงถาม ข้าไม่รู้เรื่องนั้นหรอกเพราะเมืองสุริยันจันทรานั้นลึกลับซับซ้อนมากและข้าได้ยินมาว่าเมืองนี้แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลกสวรรค์และโลกมนุษย์ข้าไม่กล้าพูดว่าสามสำนักจะสามารถแซงหน้าเมืองสุริยันจันทราได้หรือไม่ หลานเหยาส่ายหัวอย่างรีบร้อนแล้วพูด จักรพรรดิแห่งเมืองสุริยันจันทราล้วนเป็นน้องชายของข้าเจ้าคิดว่าข้าจะกลัวเหลียนซานเหมินหรือไม่ เฉินผิงยิ้มเย็นๆจากนั้นหันหลังกลับและเดินหน้าต่อไป น้องสาวทั้งสองมองดูเฉินผิงและในชั่วขณะหนึ่งพวกเธอไม่รู้ว่าคำพูดของเฉินผิงกำลังโอ้อวดหรือว่าสุดยอดจริงๆบทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ฉันสบายดี เฉินผิงไม่สนใจว่าน้องสาวทั้งสองคิดอย่างไรแต่กลับเดินตรงไปข้างหน้า เขายังหยิบถุงเก็บของของถังเสี่ยวยี่ออกมาและดูอย่างระมัดระวัง ในฐานะนายน้อยแห่งตระกูลถังต้องมีสิ่งดีสิ่งดีมากมายในกระเป๋าเก็บของของเขา เฉินผิงโยนยาจากถุงเก็บเข้าปากอย่างไม่ใส่ใจ ไม่มีร่องรอยของพลังจิตวิญญาณหรือทรัพยากรใดๆในสถานที่สิ้นหวังแห่งนี้และเราสามารถพึ่งพาได้เพียงทรัพยากรที่เรามีติดตัวมาเพื่อเติมเต็มเท่านั้น เฮนี่คืออะไร ขณะนั้นเฉินผิงหยิบทรงกลมเรืองแสงออกมาจากถุงเก็บของ ทรงกลมเรืองแสงนี้โปร่งใสและมีพลังลึกลับซ่อนอยู่ เมื่อมองผ่านทรงกลมนั้นคุณสามารถมองเห็นสัตว์ตัวเล็กๆที่กำลังขดตัวอยู่ภายในได้อย่างชัดเจนโดยสามารถมองเห็นผิวหนังเนื้อและเส้นเลือดได้อย่างชัดเจน มันอาจเป็นไข่สัตว์วิญญาณหรือไม่ เฉินผิงนึกถึงสัตว์กลืนท้องฟ้าตัวน้อยซึ่งในเวลานั้นยังเป็นทรงกลมอีกด้วย คุณเฉินระวังไว้เถอะนั่นคือสัตว์ร้ายกินวิญญาณจากหลิงเหมิน เสียงของหงเหยาดังมาจากด้านหลังของเฉินผิง ก่อนที่เฉินผิงจะตอบสนองเขาก็เห็นทรงกลมเรืองแสงในมือของเขาระเบิดออกอย่างกระทันหัน และแล้วสัตว์ร้ายกินวิญญาณก็บินออกไปทันทีและหายไประหว่างคิ้วของเฉินผิง เฉินผิงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นขณะที่หงเหยาและหลานเหยาตามมาทันเขาแล้ว แย่จังที่นายน้อยเฉินถูกสัตว์ร้ายกินวิญญาณรุกราน ฉันกลัวว่าจิตสำนึกของนายน้อยเฉินจะถูกกลืนกิน หงเหยาพูดอย่างวิตกกังวลเมื่อเห็นสิ่งนี้ พี่สาวไม่มีทางที่จะกำจัดสัตว์ร้ายที่กลืนวิญญาณที่เข้ามาในร่างได้หรอก ในอีกไม่กี่นาทีเฉินผิงจะกลายเป็นโรคจิตหากเขาไม่ตาย เราสามารถใช้โอกาสนี้ตัดหัวมันออก แล้วนำไปให้ตระกูลหัวแลกกับหินวิเศษ หลานเหยาพูดด้วยความตื่นเต้น เงียบไป หงเหยาขมวดคิ้ว คุณเฉินเพิ่งไว้ชีวิตพวกเราเราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร พี่สาวเขาจะต้องตายเร็วหรือช้าอยู่ดี แม้ว่าเราจะไม่ทำแต่คนอื่นก็จะทำ แทนที่จะปล่อยให้คนอื่นได้ มันมันจะดีกว่าสำหรับพวกเราพี่สาวที่จะได้หินนางฟ้าสองแสนก้อนนั่นคือสองแสนก้อน หลานเหยาพูดและดาบในมือของเธอก็กำลังจะตัดหัวของเฉินผิง กริ๊ง ดาบของหลานเหยาถูกหงเหยาป้องกันไว้ด้วยเสียงอันคมชัด พี่สาวถ้าเธอเริ่มทะเลาะกันอย่าโทษว่าฉันหยาบคาย หงเหยาพูดด้วยใบหน้าเย็นชา พี่สาวคุณช่างโง่จริงๆ หลานเหยาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเก็บดาบไป หงเหยาจ้องมองเฉินผิงและพบว่าเฉินผิงอยู่นิ่งเฉย ราวกับว่าเขาสูญเสียความสามารถในการควบคุมร่างกายของเขาไป จริงๆ แล้วตอนนี้เฉินผิงก็สบายดีสัตว์ร้ายกินวิญญาณตัวใดก็ตามที่เข้ามาในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาคงถูกจับไปย่างและกินโดยจอมมารเมฆแดงไปนานแล้ว แม้ว่าจอมมารเมฆแดงจะไม่อยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินผิง แต่สัตว์ร้ายที่เรียกว่ากินวิญญาณตัวนี้ก็ไม่สามารถทำร้ายจิตสำนึกของเฉินผิงได้เลยแม้แต่น้อย ยังมีต้าหลัวโกลเด้นคลาสสิกในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินผิง ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่จอมมารเมฆแดงยังกลัว สัตว์ร้ายกินวิญญาณตัวเล็กๆคืออะไร ข้าได้ยินมาว่าหลังจากสัตว์ร้ายกลืนวิญญาณเข้าไปในร่างกายแล้ว มันสามารถถูกดูดออกทางปากได้อย่างรวดเร็ว ข้าจะลองดู หลังจากที่หงเหยาพูดจบเธอก็จูบเฉินผิงและเริ่มดูดแรงๆ เฉินผิงเบิกตากว้างด้วยความตกใจและอับอาย เฉินผิงผลักหงเหยาออกไปแล้วไออย่างรุนแรงสองครั้ง ขอโทษฉัน ฉันไม่เป็นไร คุณเฉินสัตว์ดูดวิญญาณในร่างกายของคุณถูกดูดออกไปแล้วเหรอ หงเหยาพูดอย่างมีความสุขเมื่อเห็นว่าเฉินผิงไม่เป็นไร แต่ทันทีที่เธอพูดจบหงเหยาขมวดคิ้วและพูดว่า ไม่ถูกต้องถ้าสัตว์ดูดวิญญาณในร่างกายของคุณถูกดูดออกไป มันควรจะเข้าสู่ร่างกายของฉันทำไมฉันไม่รู้สึกล่ะ ฉันฆ่าสัตว์ดูดวิญญาณไปแล้วตอนที่มันเข้าสู่ร่างกายของฉัน สมองของฉันไม่ใช่อะไรที่จะถูกกินได้ง่ายๆเลย เฉินผิงยิ้มจางๆ เฉินผิงยังคงรู้สึกขอบคุณหงเหยา ไม่ว่าเธอจะช่วยเขาหรือไม่ก็ตาม อย่างน้อยเธอก็ไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขาอีกต่อไป แต่ว่าหลานเหยา เฉินผิงมองดูหลานเหยาด้วยเจตนาฆ่าที่ปรากฏชัดในดวงตาของเขา หลานเหยาสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าของเฉินผิง และรู้สึกกลัวมากจนถอยไปหลายก้าว ท่าทางวิตกกังวลอย่างมาก บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มากเกินไป คุณเฉินบางครั้งฉันก็ประมาทฉันหวังว่าคุณคงให้อภัยฉันได้ เมื่อเห็นเช่นนี้หงเหยาจึงรีบร้องขอความเมตตา เจ้าต้องพึ่งความช่วยเหลือจากน้องสาวของเจ้า ไม่เช่นนั้นเจ้าคงกลายเป็นศพไปแล้ว เฉินผิงมองหลานเหยาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยคำเตือน หลังจากพูดจบเฉินผิงก็หันหลังแล้วเดินจากไป เขาไม่อยากยุ่งกับพี่น้องฝาแฝดที่อยู่ตรงหน้าเขามากเกินไป แต่ใครจะไปคิดว่าทันทีที่เฉินผิงจากไป พวกเขาทั้งสองก็ตามทันเขา มีอะไรอีกไหม เฉินผิงถาม คุณเฉินน้องสาวของฉันอยากติดตามคุณ หงเหยาพูดตรงๆ ฉันไม่เคยเก็บใครที่ต้องการฆ่าฉันไว้รอบๆตัวฉัน เฉินผิงส่ายหัว อาจารย์เฉินเมื่อกี้มันเป็นความผิดของฉันจริงๆ แต่อาจารย์เฉินก็ต้องคิดให้รอบคอบด้วย ดินแดนหมู่หวางแห่งนี้เป็นของตระกูลหัว พวกเขาเสนอเงินรางวัลสำหรับการจับกุมคุณ แต่ไม่ได้ส่งใครมาตามล่าคุณเลย นี่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการทำให้ อาจารย์เฉินกลายเป็นหนูข้ามถนนเท่านั้น นักบำเพ็ญตบะที่สามารถมาที่ดินแดนหมู่หวางได้ล้วนมาจากนิกายและตระกูลที่มีพลังแอบแฝง หากคนเหล่านี้ตั้งเป้าไปที่อาจารย์เฉิน อาจารย์เฉินก็คงจะไม่มีสันติสุขเลย หงเหยาติดตามเฉินผิงและพูดว่า คุณมีวิธีป้องกันไม่ให้ฉันตกเป็นเป้าโจมตีไหม เฉินผิงถาม หงเหยาพยักหน้า คุณเฉินเหตุผลที่คุณตกเป็นเป้าหมายก็เพราะว่าขอบเขตปัจจุบันของคุณต่ำเกินไป ฉันหวังว่าคุณจะไม่ซ่อนขอบเขตของคุณและเปิดเผยความแข็งแกร่งของคุณโดยตรงเพื่อทำให้บางคนถอยหนี ถ้าคุณเฉินเปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเมื่อสักครู่ ถังเซียวยี่คงไม่กล้ายั่วยุคุณเฉินอย่างง่ายดาย เฉินผิงยิ้ม ระดับที่สามของขอบเขตมหายานคือขอบเขตที่แท้จริงของข้า ข้าไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ อะไรนะ หงเหยาตกใจ ผู้ฝึกฝนในระดับที่สามแห่งอาณาจักรมหายานฆ่าผู้ฝึกฝนในระดับที่เก้าแห่งอาณาจักรมหายานด้วยดาบเพียงเล่มเดียว นี่มันเกินเหตุไปเยอะเลยใช่ไหม หลังจากตกใจสักครู่ฮ่องกงเหยากล่าวต่อไปว่า นายเฉินเนื่องจากคุณมีพรสวรรค์และสามารถต่อสู้ได้เหนือระดับของคุณคุณควรไปที่นิกายลัทธิเต๋าตอนนี้บันไดไปสู่สวรรค์ยังไม่ได้ลงมา นอกจากนี้ยังมีอำนาจเบื้องหลังนายเฉินซึ่งสามารถแสดงได้ เช่นจักรพรรดิแห่งซันมูนซิตี้คุณสามารถสั่งให้จักรพรรดิแห่งซันมูนซิตี้ให้การนวดบนถนนและดูว่าคนอื่นๆโอพยักหน้า ถ้ามิสเตอร์เฉินยอดเยี่ยมจริงๆเขาควรแสดงให้เห็นอย่างแท้จริง ถ้าเขาไม่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆเขา ควรแกล้งทำเป็นยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามแค่ทำให้คนอื่นกล้าที่จะไม่กำหนดเป้าหมายคุณ ข้าจะแกล้งทำได้อย่างไรอาณาจักรของข้าต่ำเกินไปไม่มีทางที่ข้าจะแกล้งทำได้เลย เฉินผิงครุ่นคิด ข้ามีดาบอยู่ที่นี่ข้าสงสัยว่าจะแกล้งทำเป็นเท่ได้ไหม ข้ากลัวว่ามันจะไม่ได้ผลมันเป็นแค่ดาบไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นคุณค่าของมัน ข้าสงสัยว่านายเฉินมีสิ่งทรงพลังอื่นๆ อีกหรือไม่ หงเหยาถาม แล้วข้าจะแกล้งทำเป็นว่ามีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แกล้งทำเป็นว่าข้าเข้าใจเวทมนต์ แกล้งทำว่าข้ารู้จักรูปแบบต่างๆ แกล้งทำว่าข้าสามารถทำให้คนกลับมามีชีวิตได้ แกล้งทำว่าข้ามีธนูของราชาเทพ และแกล้งทำว่าข้ามีผู้หนุนหลังที่สามารถทำลายโลกสวรรค์และมนุษย์ด้วยมือเดียวได้ เฉินผิงพูดไม่หยุดหย่อน ไม่ไม่นายเฉินแซงทำเป็นว่าน่าเชื่อถือ แล้วการทำลายล้างโลกของเทพเจ้าและมนุษย์ด้วยฝ่ามือเดียวล่ะ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภทไหนธนูศักดิ์สิทธิ์และศิลปะเวทมนต์แล้วมันเป็นเพียงการโอ้อวดในตอนแรก ซึ่งทำให้ผู้คนยากที่จะเชื่อ หงเหยาโบกมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าสั่งให้เฉินผิงหยุดแซงทำเป็น โอ้อวดเหรอ เฉินผิงหัวเราะจากนั้นคลื่นความร้อนก็เข้ามาและสัตว์ร้ายกิเลนตัวน้อยก็ถูกปล่อยโดยเฉินผิง บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นี่ไม่ได้โม้นะมันเป็นเรื่องจริง เจ้าสัตว์น้อยกิลินรู้สึกมีความสุขมากเมื่อได้สัมผัสหญ้าสีเขียวอ่อนๆรอบๆตัวมันวิ่งไปรอบๆและร้องตะโกนอย่างมีความสุข สัตว์กลืนท้องฟ้าตัวน้อยดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างและบินออกมาจากแหวนเก็บของของเฉินผิงโดยตรง สัตว์ร้ายกลืนฟ้าตัวน้อยไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเฉินผิงเลย สัตว์ร้ายกิเลนตัวน้อยและสัตว์ร้ายกลืนฟ้าตัวน้อยกำลังเล่นกันอย่างอิสระ พวกมันมีความสุขมาก เมื่อเห็นฉากนี้หงเหยาและหลานเหยาต่างก็ตกตะลึง คุณเฉินนี่ หงเหยาเบิกตากว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ โอ้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวน้อยทั้งสองตัวที่ฉันเลี้ยงไว้มันประพฤติตัวดีมาก เฉินผิงกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ หงเหยาและหลานเหยา บ้าเอ้ยพวกมันมีสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์จริงๆ โธ่ ทันใดนั้นก็มีเสียงที่คมชัดและธนูศักดิ์สิทธิ์ก็หลุดออกมาจากกลางของเฉินผิง ขออภัยแหวนเก็บของเต็มนิดหน่อย เฉินผิงก้มลงและหยิบธนูราชาเทพขึ้นมา ธนูของราชาเทพงั้นเหรอ ดวงตาของสองสาวแทบจะหลุดออกมา บ้าเอ้ยฉันมีธนูราชาเทพจริงๆนะ หลังจากเก็บธนูราชาเทพไปแล้วปลายนิ้วของเฉินผิงก็สว่างขึ้นทันใด จากนั้นเขาก็ชี้ไปในความว่างเปล่า แสงสีทองหายไปในความว่างเปล่าทันที ความว่างเปล่าทั้งหมดเริ่มบิดเบือน และเวลาเหมือนหยุดนิ่ง นิ้วอมตะของฉันดีทีเดียวใช่ไหม เฉินผิงถามอย่างใจเย็น มายากล สองพี่น้องอ้าปากกว้างพอที่จะใส่ไข่ได้สองฟอง บ้าเอ้ยเขาเก่งเรื่องเวทมนต์จริงๆ เฉินผิงมองเห็นแพะหลายตัวเดินผ่านไปในระยะไกล เขาจึงโบกมือขึ้นไปในอากาศและลวดลายต่างๆมากมายก็ปรากฏขึ้น ในไม่ช้ากองกำลังก็ก่อตัวขึ้นและแพะก็ถูกขังไว้ในกองกำลังและส่งไปหาเฉินผิงและลูกน้องของเขาโดยตรง จากนั้นแพะหลายตัวก็ล้มลงบนพื้นราวกับว่าถูกอะไรบางอย่างควบคุม เฉินผิงดีดนิ้วและเปลวไฟก็เริ่มลุกโชน เมื่อกลิ่นหอมฟุ้งไปในอากาศแพะหลายตัวก็ถูกย่าง กลิ่นหอมมาก ฉันไม่ได้กินเนื้อแกะย่างมานานแล้ว เฉินผิงดมอย่างระมัดระวัง จากนั้นจึงฉีกขาแกะออกมาแล้วเริ่มเคี้ยว บรรยากาศที่นี่ก็เหมือนโลกภายนอกนั่นแหละ กินขาแกะที่นี่ก็เหมือนไปเที่ยวฤดูใบไม้ผลิในโลกภายนอกนั่นแหละ ในขณะนี้เฉินผิงดูเหมือนจะกลับไปสู่โลกฆราวาสแล้ว พวกคุณสองคนไม่อยากกินข้าวเหรอ เฉินผิงมองไปที่น้องสาวทั้งสองแล้วถาม ตอนนี้ทั้งสองน้องสาวตกตะลึงไปแล้ว ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างโง่เขลาและไม่ได้ยินเฉินผิงเรียกพวกเธอเลย พี่สาวเมื่อกี้นั้นกำลังจัดรูปแบบอยู่เหรอ ใช่ บ้าเอ้ยฉันรู้ศิลปะการจัดรูปแบบจริงๆ ถ้าพวกคุณสองคนไม่กินฉันจะกินเนื้อแกะย่างไม่หมดแน่ เฉินผิงพูดและโบกมือเบาๆ ลมหายใจผ่านมาเหมือนสายลมและแพะที่ถูกย่างหลายตัวก็ฟื้นคืนเนื้อและเลือดออกมาอย่างเห็นได้ชัด และในที่สุดก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งและวิ่งหนีไป การรักษาที่น่าอัศจรรย์ ทั้งสองพี่น้องรู้สึกว่าสมองของตนเองไม่ค่อยทำงานดีนักในขณะนี้ บ้าเอ้ยเขาเก่งเรื่องการแพทย์จริงๆ มีอะไรอีกไหมที่คุณยังไม่ได้แสดง ฉันจะฝึกซ้อมก่อนเพื่อจะได้แสดงให้สำนักเต๋าเห็น เฉินผิงถามหลังจากเช็ดคราบไขมันออกจากปาก ไม่ไม่มีอะไรอีกแล้วคุณเฉินคุณไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรคุณไม่ได้แค่แกล้งทำคุณเจ๋งจริงๆ หงเหยารีบหยุดเฉินผิง หากเฉินผิงทำลายโลกสวรรค์ด้วยการโจมตีครั้งต่อไป ทั้งสองจะต้องสูญเสียบ้านไป แค่นี้พอไหม เฉินผิงถาม พอแล้วพอแล้วหากพวกเขาเห็นสิ่งเหล่านี้พวกเขาจะไม่กล้าที่จะเล็งเป้าไปที่นายเฉิน อย่างแน่นอน หงเหยาพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดี เฉินผิงพยักหน้า แต่ประตูอยู่ไหนนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ และฉันก็ไม่รู้ทาง ฉันรู้ฉันจะพาคุณเฉินไปที่นั่น หลานเหยาเร่งนำทาง ขณะนี้หลานเหยาไม่มีเจตนาที่จะฆ่าเฉินผิงเพื่อรับรางวัล เธอเพียงต้องการอยู่กับเฉินผิงด้วยใจจริง ภายใต้การชี้นำของหลานเหยาเฉินผิงได้มุ่งหน้าสู่ประตูเต๋า ไม่ว่าจะมีใครเล็งเป้าเขาหรือไม่ก็ตาม เฉินผิงก็ตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก่อน ตอนนี้เมื่อเขาคิดดูแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนไม่มากนักในอาณาจักรสวรรค์ที่เป็นภัยคุกคามต่อเขา